พาเจเจมาหาเชฟโจ้เฮ้ยมึงอย่าใส่เยอะดิ เดี๋ยวเค็ม
มากมาก
no a little bit a little bit โอ้โหดูมันเล่นดิ
ว้าว Cheers.
Cheers.
อืม
โอ้
อะไรนะ
นี่แดกอย่างนี้
เอ้ย
กินได้นิดหน่อยใช่ไหม
กินได้นี่เลย
เออแดกได้เยอะ
อืม
อะไร
อร่อย
กูรู้แล้วสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ตามใจปรารถนากับ JJ เหมือนเดิม คลิปก่อน พาไปเป็น Mister Spicy
Mr. Spicy.
<laughs> No โอ้
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดโอเคไม่เผ็ดไม่เผ็ด ปรากฏว่าแม่งเข้าโรงพยาบาลหลังจากคลิปแดกยาปวดแก้ปวดท้องทุกวันแล้วก็ตอนนี้ให้ G Formula ไปกินอยู่เป็นประจำรักษาเรื่องอาการของระบบทางเดินอาหารของเขาโดนเข้าไปเต็มๆกับสมเกียรติวันนี้เลยเบาๆหน่อยเลยพามานี่มาหาเจ้ากระทิงที่ตามใจปรารถนานะครับอ่ะเจเจ กระทิง
Hi.
กระทิงกระทิง
Cutting.
เออมานี่
Hi hi.
นี่เออกระทิงนี่นี่นี่ นี่ buffalo
อ๋อ buffalo.
เออควาย
ว้าว
เออนั่นน่ะ
Buffalo.
อันนี้เป็นพัดลมระบบ EVAP นะครับที่ผมนำเข้ามาขายเองยี่ห้อไฮโดวินนะครับมีมก.พร้อมขายเลยนี่เป็นระบบแบบว่าเรียกว่าเป็นระบบนี่พัดลมอย่างเงี้ย แล้วก็วัสดุนี่เป็นพลาสติกใหม่ 100% นะครับเงียบแล้วก็เย็นมาก โดยเฉพาะการตั้งให้เป็น EVAP ก็คือเราจะมีระบบน้ำเข้าไปช่วยทำให้เย็นชุ่มฉ่ำ
โอ้
แล้วก็เป็น2ชั้นงี้ด้วยมีหลายรุ่นเลยนะมีทั้งแบบว่ารุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่แล้วก็ใหญ่มากลมแรงโคตรเหมาะสำหรับร้านอาหารหรือพื้นที่กลางแจ้ง นะลมแรงนะนี่มี3ระดับนะอันนี้เอาให้ดูแล้วก็เปิดทิ้งไว้นี่อยู่กลางแจ้งแล้วก็วันนี้อ้าวเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลย
ว้าว
วันนี้ พาเจเจมาหาเชฟโจ้ที่ตามใจปรารถนานะเชฟโจ้เขาก็วันนี้จะทำสเต็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งัว
งัวครับ
เป็นงัวจากไหนเชฟ
ตัวนี้เป็นเนื้อออสเตรเลียครับผม
ออสเตรเลียเป็นโทมาฮอคกับ
ใช่ครับ
ออสเตรเลีย
พอร์เตอร์เฮาส์รู้จักพอร์เตอร์เฮาส์ไหม
โคตรเอา
ปกติเนี่ยจะรู้จักกันในนามทีโบนก็คือจะมีทั้งสันนอกและสันในพอร์เตอร์เฮาส์มันพิเศษยังไงเชฟ
พอร์เตอร์เฮาส์จะมีส่วนของสันในมากกว่าปกติครับ แล้วก็จะคัดหนากว่าปกติด้วย
ก็คือจะตัดให้มันหนานะครับแล้วก็สันในเนี่ยจะเยอะกว่าสันนอกนั่นเองเขาถึงจะเรียกว่าพอร์เตอร์เฮาส์นะเพราะปกติถ้าสันในเนี่ยมันน้อยเขาก็เลยเรียกว่าเป็นทีโบน วันนี้เราก็จะมีโทโมฮอคแล้วก็มีพอร์เตอร์เฮาส์แล้วก็เดี๋ยวมีเมนูอื่นๆใหม่ๆของตามใจปรารถนานี่กระทิงมาตั้งนี่ รับรองว่าจะต้องมีเนื้อใหม่ๆเข้ามาอีกเพียบเลย แล้วก็เราไดเอทเองด้วย
ครับ
นะแล้วอันนี้ก็นี่ชิ้นละ 3,500 นะครับ ใครจะสั่งไปกินที่บ้านก็มีในตะกร้าด้วยนะครับ แต่อันนี้ยังไม่มีขายนะ
ครับ
มีเฉพาะที่ร้านตามใจปรารถนาเท่านั้นอ่ะเชฟโชว์หน่อย สอนให้ทำอาหารหน่อย ปกติอยู่บ้านทำอาหารไหมอยู่เกาหลีอะ cooking ไหม
Can chef chef chef
เชฟเหรอ
chef JJ.
ทำอะไรทำอะไรทำเมนูอะไรเมนูอะไรกิมจิ
Everything can.
โอ้ everything เหรอแล้วย่างเนื้อเป็นไหม
Everything can. Easy, easy,
นี่เป็นไหม
easy.
สเต็กโอเค
Spicy man, easy can.
spicy เป็นที่อะไร
กินได้นี่เลย
มึงยังไปหาหมออยู่เลยกับพ่อมึงอ่ะ
กินได้นี่เลย
เออเอาเชฟเอาช่วย
กินได้นี่เลย Let's go.
เอาเข้ามาเอาให้มาเอาไป
Just
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มแรกเรามา seasoning กันก่อนนะครับ ใส่ถุงมือเรียบร้อยนะฮะสองมือ มือนี้เปียก wet and มือนี้แห้ง dry
อ่า
เริ่มแรกนะครับจะทาน้ำมันมะกอกใช้มือเปียก
So
เนื้อวันนี้ก็เป็นส่วนของโทมาฮอกนี่ก็จะเป็น Black Angus พอร์เตอร์เฮาส์นี่เราเป็นวากิวป่ะ
ใช่ครับ โอเค วันนี้เนื้อเราจะเป็นเนื้อชิ้นหนานะครับ เราจะปรุงแค่เกลืออย่างเดียวก่อน
Ah.
ทั้งสองด้าน เราจะยังไม่ปรุงพริกไทยนะครับ เพราะว่า
Oh.
พริกไทยเนี่ย ถ้าเกิดเราย่างนานๆเนี่ยกลิ่นมันจะหาย เดี๋ยวเราจะใส่ทีหลัง
วันนี้ใช้ sea salt นะครับ เป็นเกลือทะเลก่อน
Backside? Yep.
เดี๋ยวเวลาปรุงกินเราใช้เกลือภูเขา ต้องมีท่า มึงก็ไปเรียนแบบเข้ามาอีกนะ กูจะบอกให้กูเคยไปกินแล้ว Salt Bae เค็มปี๋เลย ไอ้ท่าอย่างเงี้ยน่ะ
ได้
ปี๋เลยมึง เคยไปกินที่นิวยอร์กมาโทมาฮอกเขาชิ้นหนึ่งก็เป็น Black Angus ออสเตรเลียเนี่ยชิ้นละ10,000
You know?
บาทนะ แต่ที่ตามใจปรารถนา 3,500เฮ้ย มึงอย่าใส่เยอะดิ เดี๋ยวเค็ม
มากมาก
no a little bit a little bit โอ้โหดูมันเล่นดิ
Wow.
วันนี้ที่เราจะเห็นนี่คือขั้นตอนการทำเนื้อย่างเนื้อ มันทั้งอบทั้ง sear ทั้งโอ้โห หลายขั้นตอนมาก
ครับ
สามเตาวันนี้ มีเตาแก๊ส มีเตาอบ แล้วก็มีเตาสลาเมนเดอร์
ใช่ครับ
ของเยอรมัน
Otto Wine อันดับแรกเราจะต้อง sear ปิดลายเนื้อนะครับ ต้องใช้ความร้อนสูง
เอาเป็นว่าวันนี้หลายขั้นตอน เพราะฉะนั้นไอ้เจเจมจะเรียนรู้รู้เรื่องไหมเนี่ย
Wow.
ว้าวอย่างเดียวแหละมึงอ่ะ กินได้นิดหน่อยไหมวันเนี้ย
กินได้นี่เลย
ฮะ
กินได้นี่เลย
กินได้นี้เลยนะ
Today very delicious food. Oh my God.
ชอบ ชอบ
Not wild food.
เออกูไม่ได้ให้มึงแดกแค่นี้หรอกเดี๋ยวมึงต้องโดน
Oh my God. Oh my God.
ตอนนี้มีควันขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะเอาตัวเนื้อลงไป sear ทุกด้านนะครับ ปิดลายเนื้อ ปิดลายเนื้อ
ว้าว
ปิดลายเนื้อเพื่ออะไรครับเชฟ
ว้าว กินได้นี่เลย
เพื่อไม่ให้ความจุยซี่ความหวานข้างในเขาไหลออกมาด้านนอก
เมื่อกี้ไอ้เจเจมันขึ้นไปขี่กระทิงอ่ะ แม่งซนอ่ะ
บอกให้ขึ้นอยู่
เดี๋ยวกระทิงกูพังมึงลงมา
Oh my God. โอ้ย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 
เออ แม่งซนชิบหายเลย
อะไรนะ
กระดองไง
Oh my God.
เดี๋ยวดีดกระโปกแม่งเลย
อะไรนะ
มึงอะไรหาอะไรล่ะ เอา
อะไรนะ
ดูดูดู
อ่ะ ใช่ใช่ Wow. Smell really good.
เออ มึงไม่ได้พูดอะไรเลย
Oh my God.
ยังไม่ทันแดกเลย
นี่ด้านข้างที่เรา sear ไม่ถึงนะครับ เราจะใช้หัวตัวนี้ช่วย
ตัวสันมัน
Okay.
อ้าวไปส่ง porterhouse ไปให้เขา โอ้โห
Aha.
เชฟก็เอาเทอร์โมมิเตอร์ยัดเข้าไปต่อด้วยอบด้วยเตาคามาโดะ
ครับผม
เจเจมึงจะทำเนื้อเสียไหมเนี่ย
Can I be chef here?
แล้วแต่มึงเลย ว้าวเลย
Oh,
แม่งโคตรเวอร์เลยอันนี้ก็เดี๋ยวเข้าคามาโดะเหมือนกัน
ใช่ครับ
คามาโดะนี่จะช่วยเพิ่มในเรื่องของกลิ่นนะครับเพราะว่า วันนี้เราใช้ถ่านที่เป็นถ่านไม้ลำไยนะ
Okay.
แล้วก็ ช่วยเพิ่มกลิ่นแล้วก็ช่วยเพิ่ม ความสุกวันนี้เราจะทำระดับความสุกเท่าไหร่ครับ
ตัวโทมาฮอคเนี่ยมีไขมันเยอะก็แนะนำให้เป็น medium
Medium นะ
นะครับส่วนทีโบเนี่ยขอเป็น medium rare
porterhouse เป็น medium rare
โทษทีครับ
เสร็จจากอ้าวแล้วมึงไม่ปิดฝาล่ะ
Close?
อ้าว
Why?
โอ้
แต่ความร้อนประมาณ250องศาเซลเซียสครับ
เดี๋ยว กี่นาทีโดยประมาณฮะ
โดยประมาณฝั่งนี้หนาหน่อยอาจจะมีสัก10 ถึง 15 นาที
แสบตาไอ้เจ๊ แสบตาแล้วมึง แล้วเดี๋ยวเสร็จจากคามาโดะก็จะไป ที่เตาออโต้ที่เป็นเตาที่เราสั่งซื้อมาจากประเทศเยอรมันอันนี้จะเป็นการเคลือบผิวให้มันมีเ
ครับ
ขาเรียก caramelization แล้วก็เพิ่มในเรื่องของ
Oh, yes.
crust ต่างๆความกรอบนะเพราะนั้นมันถึงได้ต้องใช้3ขั้นตอนในการสูตรทำเนื้อของเชฟโจ้เขาและก็ที่ตามใจปรารถนา ต้องใช้ขนาดเนี้ยมันก็ยุ่งยากนิดหนึ่งแต่ว่าเวลาพอมากินแล้วมันก็รู้สึกว่าโอ้มันก็
Wow, how I can pet, not pet?
เจ๋งอ่ะ มึงก็มายืน
My pet?
ไม่เผ็ดหาอะไรล่ะมึงออกมา ยืนข้างนอกก่อนนี่
Oh my god. Wow.
มึงจะมาเผ็ดเผิดอะไรล่ะอ้าวได้ที่ยังเชฟ
ได้แล้วครับ
มา จากคอมมาโดออกมาครับ ดูที่จะเป็นยังไง
เรา ทีโบนก่อนโทษทีครับ
Ah,
porterhouse
porterhouse มา ก่อนเลย
no, take off here. Okay.
โอ้
Careful.
ว้าว โทมาฮอค
Wow, it's so soft. Wow.
น่ากินมาก
ทีนี้เราก็จะปรุงรสเพิ่มนะครับด้วยพริกไทยแล้วก็ผงโรยเนื้อ
Seasoning
Seasoning.
แล้วก็ผงโรยเนื้อของเราสูตรตามใจปรารถนา
Wow.
Yes.
เล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้ว แล้วมึงก็เปิดพัดลมมันก็ปิวหมดสิลีลานี่เหลือแดกเลย ยังไม่เสร็จนะครับนี่คือขั้นตอนที่จะต้องไปทำต่อ
Wow.
ในขั้นตอนสุดท้ายอ่ะ
โอเคครับทีนี้เดี๋ยวขึ้นสลาแมนเดอร์เลยนะครับ
อ้าวต่อเลยที่เตาของเยอรมันนะฮะเตาออโต้เพื่อที่จะให้มันเกิดความกรอบบนผิวนอกนั่นเองนะฮะเป็นเตาที่ผมใช้ประจำเลย สุดท้ายก็ต้องไม่ลืมนะครับทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องพักเนื้อนะครับอย่างน้อย10นาทีนะถ้าชิ้นหนาอย่างนี้10นาทีต้องพักนะฮะอันนี้จำเป็นมากเพราะไม่งั้นเนี่ยมาเสิร์ฟร้อนๆอย่างนี้นะรับรองว่า ความชื้นที่อยู่ข้างในเนี่ยความจุยซี่ความอร่อย มันจะหายไปหมดเลยนี่จะได้ความ crust อย่างนี้ความกรอบข้างนอกนั่นเองอ้าวใส่เข้าไป
ใช่
เจ้า porterhouse เดี๋ยวมือมึงไปโดนตะแกรงเลยกูจะหนังติดเลยนั่นน่ะ <laughs> มึงนี่เราเพิ่มความ crust มันหรือความกรอบมันด้วย
ขอบคุณครับ
เตา auto ตัวนี้ Auto Wire นะฮะนำเข้ามาจากเยอรมัน เพราะว่าเนื้อที่ดี cooking ก็ต้องดี เนื้อดี cooking ไม่ดีไม่อร่อย แต่ถ้าเนื้อดี cooking ดี perfect
Right. Is it hot?
ไม่ได้แดกละเทปเดี๋ยวมันทำมาล่วงไอ้ห่านี่ มึงจะไหวไหมเนี่ย
Whoa!
โอ้ มึงอย่าล่วงนะ
Whoa!
มึงอย่าล่วงนะ
Oi!
เอาละ อ้า
Let's go home, baby.
ว
Let's go home, baby.
เสร็จกระบวนการทุกอย่างแล้วเหลือแค่พักเนื้อเท่านั้นนะครับ และเดี๋ยวเราจะไปขึ้นโต๊ะกันเลย ที่ตามใจปรารถนากับพอเตอร์เฮาส์และโทมาฮอกโอ้โห มึงจะจับทำไม นี่แหละครับ โทมาฮอกตามใจปรารถนากับพอเตอร์เฮาส์ ตามใจปรารถนาก่อนอื่นเลยนะครับ นี่คือวิธีการเสิร์ฟเราเวลาคนมาทานที่ร้านนี่ก็จะต้องเสิร์ฟอย่างนี้นะ แล้วก็จะมี PR เรามาจัดการ present ให้ฟังนะครับ เชฟเอาเลย คนละเล่ม
Wow.
นี่เรามี <laughs> นะมีด
Wow.
ย่างเนื้อ มีดแล่เนื้อไม่ใช่ย่างเนื้อ อ้าวเชฟเขาก็พอเตอร์เฮาส์
Wow.
นะผมก็ โทมาฮอก เจเจมึงรอแดกใช่ไหมเนี่ย
Wow. Oh my god.
นี่ต้องเสิร์ฟอย่างนี้มึง
T-bone?
ไม่ใช่ที่โบนคลีนไม่ใช่มึงนี่
ไม่ใช่
มึงทะลึ่งอ่ะ เนี่ยกูให้เชฟตบสักทีดีไหมเนี่ย แน่จริงๆเลย
อ่าโอเค
ก่อนจะเสิร์ฟ
โอ
โต๊ะลูกค้าเราก็ต้อง
้
burn ด้วย นะครับคาเฟ่เดปารีนะครับเป็น เนย
Oh my god.
ผสม ที่เราเอาไว้เคลือบผิว ของเนื้ออีกทีหนึ่งก่อนเสิร์ฟเพิ่มความหอมด้วยนะครับ ก็ต้องเป็นขั้นตอนอย่างนี้เลยนะ ตามใจปรารถนา อยากกินน่ะ โอ้ นี่เวลาเราเสิร์ฟเราก็เสิร์ฟอย่างนี้ porterhouse นะครับอันนี้ชิ้นนี้ 3,500 บาทนี่ราคาเท่าหมูหันเลยนะ กับตัวนี้ก็แล้วแต่น้ำหนักนะครับเดี๋ยวก็จะมีราคามาหน้าร้านก็จะรู้แน่นอน พิเศษวันนี้ ต้องไม่ธรรมดาอ่ะเจเจ
อ่ะขอบคุณครับ
มึงแดกก่อน
Cheers.
เชส
อืม
อู้ อร่อย
อืม
อร่อยอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย มากมาก
มากมากเหรอ
อืม
อะไร
อร่อย
กูรู้แล้ว
อืม
แล้วก็พอร์เตอร์เฮาส์นี่เกิดสันในใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้สันนอกอ้าวสันนอกก่อน เดี๋ยว เจเจมาทั้งทีเราต้องมีซอสสูตรพิเศษวันนี้ Thai sauce
Thai sauce.
Green curry
King curry.
Spicy
Ah, spicy.
นะแดก
Spicy man.
มึงอะ spicy man แดกเข้าไป
Spicy man always is spicy.
ใช่
A little bit.
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะ
นี่แดกอย่างนี้
โอเค
กินได้นิดหน่อยใช่ไหม
กินได้นี่เลย
แดกได้เยอะนี่
อืม
ก็กินธรรมดามันก็ดีแล้วอันนี้ลองเอามาเพิ่มให้เขาเฉยๆ
อืม อืม
ปกติเราไม่ได้เติมนะ ซอสเดี๋ยวหวาน แล้วใครอยากลองก็ได้นะไปลองทำกินเองก็ได้ เนื้อดีมาก
ว้า
นี่เป็นวากิวออสเตรเลีย เดี๋ยวกินสันนอกไป เดี๋ยวมาลองสันใน
ว้า
โอ้โห ตายแล้วอันนี้เราไดเอทกี่วัน
ตัวนี้เหรอครับ 45 วัน
45 วันไดเอท45 วัน สำหรับตัว ทีโบนกับพอร์เตอร์เฮาส์ที่มีขายที่นี่ เรามีทั้งทีโบนแล้วก็พอร์เตอร์เฮาส์
ว้า No need sauce. No need sauce.
ไม่ต้องซอสเลย อ ร่อยใช่
No need sauce. อร่อย No need sauce.
ถูก อันนี้ก็ perfect perfect cooking perfect เนื้อ
Perfect.
perfect อร่อยมาก
Chef JJ cooking.
เชฟเจเจโอเคนะ confirm แต่เจเจมาทั้งทีเนี่ยไม่ต้องกินปกติ ไม่ต้องแดกปกติ
อืม
เดี๋ยวเชฟมีเมนูพิเศษมาอีกอ้าวมาเด็กๆ น้ำตกเนื้อโทโมฮอค อันนี้เผื่อคนที่ ซื้อ สั่งเนื้อโทโมฮอคของเรานะครับ ที่มีในตะกร้านะ ส่งแบบแช่เย็นแช่แข็งก็ชิ้น 3,500 เหมือนกัน เอากลับไปทำกินเองที่บ้าน ก็อาจจะทำสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ แต่ถ้าแบบสมมติกินไม่หมด
More?
เหลือก็เอามานี่ ดัดแปลงทำเมนูเพิ่มเติมได้ก็คือเป็นน้ำตกเนื้อโทโมฮอคไอ
ไป
เฮ้ย
ไปไป
เออ
Why?
โอ้ดูมันแดกไม่เลิกเลย ต้อยต้อยมานี่หน่อย นี่นี่ไปช่วยเขาดิมึงจะแดกอย่างเดียวหรือไง
อืม ครับครับครับ
นี่เอา ดูอร่อยมาก โอ้โหแม่ง
อืม
พอร์เตอร์เฮาส์โคตรดี
อื
โคตรจะดี
ม ว้าว
Mister Spicy
อ่ามิสเตอร์
Spicy Man ไหวไหมเนี่ยมึง <laughs> เริ่มลังเล
เออ
<laughs>
<laughs>
นี่เอา G Formula ให้มัน
Ah, J Formula. J Formula.
นี่กินนี่ไม่ต้องไปกลัว
Yeah, protect your kidney.
เออ
มา
เอาเฮ้ย
นี่เนี่ย for you.
This one.
อืม สุดๆ เนี่ยแทะกระดูกเข้าไป กูด
Wow. Now I'm thinking about ex-girlfriend. Wow, this taste.
โอ้อร่อยไหม
ไม่รู้ว่านานเท่าไรก็จำมาได้นะฉันจำเป็น I will sing here next time.
ให้คน ดูนะ มาลองที่ร้านก็ได้ ที่ร้านเรามีดนตรีสด แล้วก็มีเมนูคาเฟ่ด้วยนะครับ ร้านเราเปิดตั้งแต่ 11:30 นทุกวัน จนถึงเที่ยงคืนนะ
Wow.
เถื่อนจริงๆเลย อ้าวมันล้ำมันนี่ทำไมอ่ะ
Wow.
มันล้ำมาพอร์เตอร์เฮาส์เลยเว้ย นู่นนู่นนู่น spicy เจ spicy
Okay.
เปรี้ยวยังไม่พอ
เอาเลยนะพอยังเนี่ย
กำลังดีครับ
จบแล้วนะ
จบแล้วครับ
รออยู่อ่ะ
เอาจกเลยครับนี่วันนี้เราเถื่อนฮะ เรากินเนื้อแบบเถื่อนเถื่อน
น้ำตกเนื้อ
น้ำตกเนื้อสไตล์อีสาน
อืม
นะหรืออะไร
อร่อย
อร่อยอีกแล้ว
I love this.
ก็ลองไม่อร่อยดูสิ มึงก็โดนเทปทิ่มอยู่เนี่ย
อืม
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 เผ็ดอยู่นะ
อืม
อืม
Spicy เนาะ
Wow, Tomahawk
เออ
collaboration อีสาน
เล่น
Best collaboration. อร่อยมาก
ใช่
กินได้นี่เลย
เออนิดหน่อยก็พอแล้วไม่ต้องแดกเยอะ พอแล้วพอกินได้นิดหน่อย
กินได้นี่เลย
ก็พอแล้วไง
เย้
เย้
เอ๊ะ
เย้
จะเย้ใคร
อะไร nice เย้
เออใครสอนมันอะคำเนี้ย
ใช่ มันเป็นคำของเขา
อ๋อ ภาษาเกาหลีเหรอ โอ้ เข้าใจแล้ว เย่
เย้
โอเค อันไหน อันไหนอัน you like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 
โอ้ยเผ็ด
I like.
Like.
Number one.
นี่กูว่าแล้วแม่งแดกจะหมดเลยคนเดียว
Number one, number two, number three.
โอเค มาอืมอืมอืมโอ้ยได้
Korea style.
อืมอืมว้าว
อืม
จะหมดจานอยู่แล้วสองคน
นะ อ้าว
อืม
ยอดเฮ้ย
อร่อย
มันบอกเขาบอกว่าอยากจะเป็นเชฟประจำที่ร้านเรา รับไหมไม่รับหรอกแดกเยอะ มันไม่ได้กินได้นิดหน่อยนะตัวจริงมันแดกเยอะเอออื้อหือเอาละมึงเกาหลีติดเครื่องละเนี่ย
ทำให้เชฟ
ป้อนป้อนอื้อหือ
ว้าว
รักกันรักกัน
ว้าว
ว้าว
โอเค วันนี้จบคลิปแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันกับเจเจ แล้วก็พวกเรา วันนี้ตามใจปรารถนาสวัสดีครับ โอ้เจเจมึงเอา
อืม
จีไปแดกก่อนเลยเดี๋ยวมึงกระเพาะทะลุอีกอ่ะ
อ่า
เออมาเอาจีให้มันไปกินเลย
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก